วัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะเปิ้ลมีรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มานำเสนอค่ะ นี่เลยค่ะเจ้า Honda HR-V คันนี้นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด EL ตัวท็อปมีซันรูฟให้ด้วย คันนี้นะคะจะบอกว่ารถสวยพร้อมใช้มากๆเลยประวัติเข้าศูนย์นี่เป๊ะเลย รถเจ้าของเดียวด้วยนะคะ รถบ้านแท้ๆมาค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาชมทั้งภายนอกภายในของเจ้า HR-V คันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะ ไฟด้านหน้าจะเป็นแบบ Daylight และมีมีโปรเจคเตอร์ให้สองลูกแบบนี้ แถมมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญคันนี้เนี่ยจะมีแบบเหมือนชุดสเกิร์ตเนาะนะคะมีมาให้เนี่ยรอบด้านหน้ารอบข้างแล้วก็ด้านหลัง ให้ดูสวยลงตัวมากยิ่งขึ้น ตัวล้อนะคะเป็นล้อแม็กนะคะ ถูกสีแบบ two-tone เนาะนี่ two-tone ลายดอกไม้ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วย ที่สำคัญคันนี้นะคะ มี keyless มาให้แล้ว พร้อมมือจับโครเมียม ดูฝั่งคนขับกันบ้างค่ะ อยากจะบอกว่าคันนี้นะคะ สภาพภายในสวยสดใหม่มากๆเลย ดูดิพี่ๆพวงมาลัยสวยกริบเลยนะคะ multifunction ต่างๆ มีมาให้ครบเลย Paddle Shift ก็มีมาให้นะคะ ตัวนี้ และที่สำคัญเนี่ย อยากจะให้ดูเลขไมล์สักนิดนึงค่ะ เลขไมล์ตอนนี้นะคะ พี่ๆอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเอง จอนะคะ วิทยุเดิมโรงงานเลย ตัวระบบแอร์นะคะ ปรับแต่งตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ นี่เห็นไหมใช้แค่ปลายนิ้วค่ะ สัมผัสมัน ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ เบรกมือไฟฟ้า มีเบรกโฮมาให้ด้วยโหดูสิพี่ๆฟังก์ชันค่อนข้างครบเลยนะคะ นี่ค่ะซันรูฟด้านบนนะคะ สามารถเปิดปิดได้ นี่เป็นไงคะ ยาวไปถึงแถวหลังเลยนะ เนี่ยดูสิ น่าใช้มากๆค่ะสำหรับตัวท็อปคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาชมด้านหลังกันบ้างค่ะ นี่ ด้านหลังนะคะก็อยากจะบอกว่าสภาพนี้ใหม่มาก เบาะเนี่ยแทบไม่มีคนนั่งเลยเบาะสวยตึงเป๊ะเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวดูชมด้านท้ายกันค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวท้ายนะคะ ค่อนข้างเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลย เพราะว่าแถวสองนะคะ เขาสามารถพับเก็บเบาะได้ พี่ๆดูสิ โอ้โห นอนได้เลยนะคะเนี่ย ลึกด้วยระนาบเดียวกันอีก สบายค่ะ ใส่แคมปิ้งนอนในรถได้เลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งคนนั่งข้างกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะให้ดู book service ของเขา นี่ค่ะ Book Service นะคะ มีมาให้ครบเลยเห็นไหมพี่ๆ เข้าศูนย์ตรงทุกระยะเลย แล้วก็เพิ่งเข้าศูนย์มานะคะ เมื่อเดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยพี่ๆดูสิ รถประวัติสวยประวัติดีอย่างนี้นะคะ ค่าตัวเนี่ยไม่แพงแน่นอนค่ะ รถไมล์หกหมื่นกิโลนะคะ ปี สิบห้า ได้ตัวท็อป ทางเราตั้งราคาไว้เพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ เครดิตดีก็จัดได้เต็มเช่นเคยค่ะ ซื้อสดมีเล่มครบพร้อมโอนนะคะ ไม่มีแวตด้วยนะคะ และพี่ๆท่านใดที่มองหา เอช อาร์ วี ไว้ใช้งานอยู่ก็แนะนำเป็นคันนี้เลย หายากแน่นอนค่ะสำหรับไมล์เท่านี้นะ เดี๋ยวเปิ้ลจะทิ้งเบอร์ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ทางด้านล่างนะคะ